ด้านเจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิตนะคะ คุณแอ๊ด คาราบาวค่ะ ก็ขอเดินหน้าช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องต่อสู้กับการระบาดของโควิดอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าช่วงนี้การระบาดของโควิดจะซาลง โดยเมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิตนะคะ พร้อมเพื่อนพี่น้องในวงการชาวบิ๊กไบค์สองล้อฆ่าโควิด-19 รวบรวมทุนทรัพย์ค่ะจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ ชุด PPE แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ไปมอบให้กับโรงพยาบาลชลประทานค่ะ แล้วก็ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน ซึ่งนับเป็นแห่งที่ 42 ที่น้าแอ๊ดช่วยเหลือเอาไว้ค่ะ โดยน้าแอ๊ดนะคะ กล่าวว่าบุคลากรทางการแพทย์ ถือว่าเป็นกลุ่มด้านหน้าที่ต้องทำงานอย่างหนักเลย พวกเราค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน แม้ว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์จะแพร่ระบาดจะเริ่มลดลงแล้ว แต่ก็อยากจะขอให้ทุกคนนั้นปฏิบัติตามคำสั่งอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ และก็ส่วนตัวนะก็จะขอช่วยเหลือไปจนกว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือของคนวงการบันเทิงนะ ที่มีต่อสู่สังคมไทยนะคะ